จี Bullion International นะครับคุณพวรรณ์นววัฒนทรัพย์นะครับสวัสดีครับท่านประธานพวรรณ์ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์และคุณ
ไพศาลครับ
ไพศาลครับ
ไพศาลค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
วันนี้โดยทิศทางนี่ทองคำน่าจะไปยังไงครับเพราะว่าดูดูก็มีทั้งแรงซื้อแรงขายสู้กันอยู่นะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทองคำเนี่ยในระยะเวลานี้เอ่อเป็นเดือนเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกถือว่าไฮสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนที่ซื้อกันมาตั้งแต่โลโลก็จะมีการทยอยขายกันออกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่หลักๆที่ทองคำเบรกขึ้นมาขนาดนี้ก็น่าจะเป็นวิกฤตการณ์ของไครเมีย ซึ่งเอ่อส่อว่ายังไม่ยุติง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงทองคำจะมีการย่อจากแรงขายลงมาเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อว่าก็คงจะพยายามจะทำไฮอีกครั้งหนึ่งแนวต้านหลักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ค่อนค่อนข้างที่จะใกล้หลักๆเนี่ยเรามองว่านอกจากปัญหาไครเมียแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงข่าวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่ว่าจะเป็นผลบวกหรือผลลบกับทองคำก็แล้วแต่ก็เชื่อว่าในช่วงระยะใกล้ๆเนี่ยทองคำถ้าย่อคงย่อลงไม่ลึกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราประเมินแนวแนวต้านแรกอยู่ที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถึงสองจุดนี้เชื่อว่าจะมีการเอ่อ rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
อืม
เอ๊ะทีนี้ว่าในช่วงของวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็น ใช่ว่าไงมันเหมือนจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย กรณีของไครเมียว่าจะรับไม่รับอะไรต่างๆนะฮะมันจะมันจะเป็นยังไงฮะถ้าถ้าเกิดว่า สถานการณ์มันไปอีกด้านหนึ่งมันจะมีผลต่อราคาทองไหมหรือไปอีกด้านหนึ่งมันจะไปดันราคาทองให้มันสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับคุณคุณประวันครับ
คือถ้าเขาสามารถยุติกันได้แล้วก็ไครเมียเอ่อเลือกที่จะมาทางทางยูเครนปัญหานี้ก็อาจจะยุติกันไป
ครับ
แต่ถ้าจะมาทางรัสเซียก็เชื่อว่าตัวนี้คงจะมีการยืดเยื้อต่อไป เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เชื่อว่ายังสามารถทำให้ทองคำยังคงเป็น safe haven อยู่อาจจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกระยะหนึ่งจนกว่าที่จะคลี่คลายค่ะ
อืมนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเรามองแล้วตอนนี้แนวรับแนวต้านของทองคำเนี่ย ในสัปดาห์หน้านี่จะเป็นยังไงครับ
สัปดาห์หน้าอยู่ที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี ถ้าพูดการแถลงข่าวออกมาไม่ได้มีนัยยะอะไรที่จะแปลกจากก่อนหน้านี้คือการลด คิว อี ยังคงลดในปริมาณเดิมก็เชื่อว่าทองคำก็อาจจะมีการย่อลงมา ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ในสัปดาห์หน้าก็เชื่อว่า เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็น่าจะเอาอยู่ คือปัจจัยหลักตอนนี้ที่จับตามองก็มีเรื่องไครเมียกับเรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี สองเรื่อง ถ้าจบสองเรื่องนี้เชื่อว่าทองคำก็น่าจะย่อ ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ครับ
ครับ เอ๊ะแต่ลักษณะของการขึ้นมารอบนี้นี่ไม่ใช่เป็นการปั่นราคาใช่ไหมมันมีมันมีแรงซื้อของนักลงทุนเข้ามานะเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงในการลงทุนของเขาใช่ไหมครับ
คือด้วยความที่ต้นปีเนี่ยเอ่อ sentiment ตลาดมันเป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทองคำดีดกลับขึ้นมาเนี่ย นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็จะ short แล้วการที่ดีดขึ้นมาแรงๆเนี่ยมันเป็นทั้งแรงซื้อซึ่งเราเห็นจาก เอส พี ดี อาร์ มีการซื้อด้วยปริมาณ เจ็ดแปด ตันในหนึ่งวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ยกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการ short covering คือนักลงทุนที่ short short กันมาแล้วพอมันผ่าน
อ๋อฮะอืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก็ปิดสถานะเลยเป็นตัวหนึ่งซึ่งพยุงให้ทองคำดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะ
ก็ต้องกลับเข้ามาซื้อนะฮะอืม cover short นะฮะอืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแนะนำกลยุทธ์การลงทุนของนักลงทุนนะครับ
คือเทรนด์ตลาดช่วงนี้ยังเป็นขาขึ้นก็แนะนำว่าอย่าเพิ่ง short รอสถานการณ์ ถ้าย่อก็ทยอยสะสม แล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านแนวต้านก็อย่าถือ position เพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างสูง ถือว่าค่อนข้างสูงสุดในรอบสามเดือนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยซึ่งทุกจุดต้านก็น่าจะทยอยปล่อยออกไปก่อนเพื่อป้องกันความเสี่ยงอะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูราคาสินค้าใช่ไหมครับ